สวัสดีเพื่อน FC โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับแหมช่วงนี้ ก็ฝนก็ตกนะครับเนาะ อากาศก็แปรเปลี่ยนนะครับแอดก็ไม่ค่อยสบายนะครับช่วงนี้ เสียงอาจจะเปลี่ยนไปนิดหนึ่งนะครับ ก็วันนี้แอดมาตามช่างโดนะครับเมื่อได้รับข่าวเมื่อประมาณสัก2 วันแล้วนะครับก็ยังไม่ได้มาหานะครับ ก็นอนทั้งวันนะครับเป็นไข้นะครับ ยังไงก็ต้องฝากผลงานเพลงนะครับไว้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ แหมเพลงนี้สนุกจริงๆนะครับก็เข้าไปรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ หรือจะเข้าไปดูหน้าแอดนะครับที่เพลง แอดเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวไปพบกับช่างโดกันนะครับว่าฝันได้ตัวไหนนะครับวันนี้สวัสดีครับช่างโด
สวัสดีครับ
โอ้โห รถคันนี้
แหม่ เข้าอีกแล้วครับ
เรา ไม่พ้นเลยนะเพื่อน FC นะ
ไม่พ้นเลยนะครับยังพูดท้ายคลิปว่า
ทะเบียนรถ
ภายในเลข4ตัวเนี้ยมันต้องมีเข้า พอมันเข้าจริงๆ 93
โอ้โห แล้วคลิปเรือนะช่างโดก็ถือว่าเข้านะ
ครับ
ที่เราคุยกันว่ามันขึ้นลงใช่ไหมล่ะ
ครับผมเพราะผมบอกว่า792กับ793ไม่แน่มันจะ
โอ้
ออกขึ้นหรือลงก็ได้ผมจะพูดว่าให้ตัดแต้มมันเล่นน่ะ
ใช่ไหมล่ะ
ทั้งขึ้นทั้งลงอ่ะ
โอ้โหแต่ว่าคลิปรถคันนี้ที่ว่ามันพุ่งขึ้นแล้วก็ตีลังกาเนาะ
ครับ
ไอ้ก็เราก็นึกว่ากลับหัวเนาะ
ครับ
อุตส่าห์ดัก
6 7 6 6 7 6 3
7669 93นี่เองนะสรุปไป
ครับผมตกลงมันมา 93
โอ้โห แล้วยังไงครับวันนี้ช่างโดมีอะไร
งวดเนี้ย มันก็เกี่ยวกับรถคันนี้อีกแหละ
อีกแล้วเหรอ
ครับผมไม่
ยังไงครับรายละเอียดนิดนึง
คือ ผมฝันว่าคล้ายๆกับว่าผมขับรถนี้เหมือนไปหว่านคงไปหว่านข้าวนี่แหละทีนี้ผมขับรถไปทีนี้ไม่รู้น้ำมันมาจากไหนนะเหลืองเต็ม ทีนี้ผมกลับไปตามถนนปุ๊บปรากฏว่ามันมีน้ำท่วมมา แล้วพอมันท่วมปุ๊บผมก็ไม่พยายามที่ว่าจะขับรถไปไหนมันก็ไม่ได้คือผมขับรถลุยน้ำเลยนะพอลุยน้ำปุ๊บทีนี้ มันเหมือนกับว่ารถคันนี้มันขับไปเนี่ยมันลอยน้ำพอมันลอยน้ำปุ๊บสักพักมันก็ค่อยๆจมไป กับน้ำนะ
จมใต้น้ำเลยเหรอ
ครับรถมันยังจมอยู่ในน้ำแล้วผมก็ตะเกียกตะกายออกมันคือมันค่อยๆจมลงไปนะ
ฮะ
ไม่ใช่มันจมไปเลยนะมันคือมันค่อยๆจมลงไปอ่ะ
จมนี่ ถ้าตีเราจะตีไงตีรถตีลงไหมลงน้ำรถหรือเปล่า
เจ็ด ผมว่าจมเป็นเจ็ด
อ๋อไม่ถ้าเอาในทะเบียนรถคันนี้
แต่ผมเคย
มันอาจจะลดแต้มหนึ่งหรือเปล่า
ใช่
เพราะมัน
ผมก็ไม่รู้เพราะว่าจมเนี่ยจมมันต้องเจ็ด
นั่นเหรอ
เจ็ดอยู่เจ็ด
และจากนั้นเป็นยังไงต่อครับความฝัน
แล้วทีนี้ผมก็ออกจากรถ เดินไปถามผู้ชายอยู่สองคนบอกว่า ฝั่งเนี้ยมันไปได้ไหม
อืม
แล้วเขาตอบว่าคุณจะไปได้ไงเมื่อทางมันเป็นน้ำท่วม
อืม
ทีนี้ผมก็ว่าย เพราะว่าผมหันไปรถผมจมไปแล้วทีนี้ผมก็ หัน ว่าย กลับไปทางเดิมเป็นที่เป็นทางบกที่ยังมาแล้วทีนี้พอผมมาบ้านมาบอกแม่ว่า แม่ผมขับรถจมน้ำอยู่
อืม
ที่นู่นแล้วทีนี้ผมมาถึงบ้านแม่ก็บอกว่าแม่ก็ซื้อ สร้อยมาให้
สร้อยคอ
สร้อยคอ
สร้อยทองเนี่ยนะ
เฮ้ยไม่ใช่สร้อยทองมันคล้ายๆสร้อยเลส
อ๋อ
แล้วผมถามว่าแม่ซื้อถ้อยมาให้ผมทำไมแม่ก็บอกว่าราคาแค่80 บาทเนี่ยเห็นมันถูกดีเขามาขายให้แม่แม่เลยเอามาให้มึง
อืม
แม่เขาพูดให้อย่างเงี้ย แล้วผมก็
เนอะ
รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาเอ้าแม่ให้สร้อยทองผมทำไมในราคาแค่80 บาทอย่างเงี้ย
อืมแล้วแม่เขาบอกไงถูกดี
แม่ก็บอกว่าถูกดี
อ๋อ
แม่ก็เลยซื้อมาฝากก็พูดอย่างเงี้ยแม่ก็พูดอย่างเงี้ย
อืม
แล้วผมก็รู้สึกลืมตาขึ้นที่ว่า
อืม
ดีใจเมื่อไหร่ที่ว่าแม่ซื้อทองซื้อสร้อยอ่ะ
อืม
มันคล้ายๆกับทองแต่มันไม่ใช่ทองนะ
อ่า
มันคล้ายๆสร้อยเลสอ่ะเลี่ยมๆอ่ะ
อืมอืม แต่เมื่อกี้แอดไม่ได้คิดอะไรเนาะคิดหนึ่งเกี่ยวกับประเด็นรถจมน้ำเพราะว่าจมมันอาจจะลดก็ได้
ครับผม ครับ ครับ
รอบที่แล้วมันลอยตีลังกาเนาะก
ครับผม
็ยังอยู่ในทะเบียนเผื่อจมมันอาจจะลดพอดีว่าช่างโดะบอกว่าแม่ซื้อสร้อยมาฝาก80
ครับ
บาท
ครับผม
บอกว่าถูกดี
ครับผม
แอดก็เลยมองว่าเอ๊ะอาจจะเป็น908ไหมในทะเบียนรถ เนาะหรือว่า780ได้นะ
ใช่ ครับผม
ใช่ไหมล่ะเพราะว่ามันมี80 เข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับผม ครับ ครับ
กับรถจมไง
ครับผม
แต่ช่างโดะชอบตัวไหนอะในฝันเนี่ย
แต่ผมว่านะ มันอาจจะมา78หรือเปล่า078หรือ738หรือเปล่าหรือ737เนี่ย
738อ๋อ ก็ถือว่ายังอยู่ในทะเบียนรถ
ครับผม
37 73ได้เพราะว่ายังวนเวียนกับทะเบียนรถอยู่
ครับผม
เพียงแต่ปริศนางวดนี้รถจมเนาะ
ครับผมเรื่องราววันนี้งดรถจม แล้วอีกอย่าง ที่ว่าเอะใจที่ว่าแม่เขาซื้อทอง
อืม
เนี่ยสร้อยคล้ายๆทองแต่มันไม่ใช่ทองเป็นสร้อยเลสอะแต่มันคล้ายๆทองอะ
อืม เออ
มาให้ด้วย
อ๋อ
ไอ้และอีกอย่างที่ว่ามันถูกไอ้คำ <laughs> มันถูกดีเนี่ยไอ้ 80
มันถูกดี ไอ้คำว่าถูกเนี่ยเนาะ ครั้งนั้นคุณแม่มาบอกก็ออกเนาะอย่างเงี้ยเนาะ
ครับผม
79เต็มๆเนาะ
ครับผม
ละครับนี่นะช่างโดเนาะ
ครับ
อ่ะยังไงก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับว่าจะไปตรงกันที่ไหนอย่างไรนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เก็บติดตามนะครับ เดี๋ยวยังไงเราจะมาลุ้นกันนะครับงวดนี้แหมช่างโดฝันว่ารถจมน้ำนะ ก็ยังเป็นปริศนาอยู่ในเลขรถนี้ว่าจมมันจะลดไหม หรือว่ายังไงส่วนเลขที่เห็นชัดเจนก็คือเลขที่คุณแม่บอกซื้อสร้อยมาฝาก
ครับผม
80 บาทถูกดี
ครับผม
เพื่อน FC ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับเอาละครับวันนี้ก็ขอบคุณช่างโดที่มาแบ่งปันความฝันครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ